วันอังคารที่ 25 พฤษภาคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีนำนายเกษมจันแก้วองคมนตรี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ และรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต